คราวนี้แผนเนี่ยมันวางไว้ก่อนรัฐบาลจะประกาศวันหยุด ก็จะเริ่มว่ายน้ำของป.3 ตั้งแต่วันที่ 8 นะเพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองเตรียม ผ้าขนหนูถุงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะใช้ จำเป็นนะว่ายน้ำบังเอิญเมื่อก่อนนั้นงบประมาณเขาได้ 4 5 6 ด้วยแต่รัฐเขาตัดงบไปเหลือแค่ป.3 ป.เดียวแต่ผอก็ยังไม่เห็นด้วยจริงแล้วเด็กถ้าเขาได้ว่ายทุกปีทุกปีนะเขาจะ มีความแข็งแรงนะอย่างว่ายปีเดียวแล้วหยุดไปเนี่ยบางทีทักษะความเข้มแข็งอย่างน้อยเขาช่วยเหลือตัวเองได้นี่คือจุดมุ่งหมายของโครงการนี้ที่กทมเขาให้สนับสนุนมานะแต่ก็ต้องระวัง นะ จะมีเด็กที่ชอบช่วงวันหยุดเนี่ยไปแอบเล่นน้ำบางทีว่ายเป็นแล้วก็ประมาท น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาวัด ท่าน้ำวัดยานน่ากลัวมากนะน้ำเห็นแบบนั้นข้างล่างมันแรง ใช่ไหมคะเด็กเราบางทีความแข็งแรงไม่มีจากการที่ฝึกในสระเนี่ย เด็กกทมไม่เหมือนเด็กต่างจังหวัดที่แกร่งกว่า นะเพราะฉะนั้นฝากดูแลนิดนึงนะ เสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวหลังจากท่าน เสร็จกิจกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยด้านหน้าเดี๋ยวครูประจำชั้นเขาจะมีใบลงทะเบียนเทอมนี้จะมีเรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะในงบประมาณที่รัฐเขาต้องแจกฟรีคุณครูเขาจัดสรรเลือกและว่าลูกของท่านเทอมเปิดมาเนี่ยจะใช้อะไรยังไงบ้างสมุดกี่เล่มสมุดอะไรบ้างครูเขาจัดการมาให้ก็เดี๋ยวนะคะรบกวนท่านเซ็นรับด้วย มันต้องเป็นหลักฐาน นะทำไมถึงไม่ให้เงินผู้ปกครองแล้วเด็กไปซื้อเองบางทีครูบอกพอมาอันนี้เขาไม่มี อันนี้เขาไม่มี พอก็เลยใช้วิธีว่าคุณครูดูซิว่าเทอมนี้เด็กเขาจะต้องใช้อะไรบ้างสมุดกี่เล่มจัดให้เขาได้ไม่ขาด นะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกัน แต่ก็ต้องรับ เซ็นรับเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นเรื่องของงบประมาณที่รัฐเขาแจกฟรี นะคะ แล้วก็มีเข็มขัดลูกเสือเขาบริจาคมานะผอ.ก็ว่าเดี๋ยวจะแจกวันนี้ผู้ปกครองเลือกเลยลูกเราเอวแค่ไหน เลือกไซส์เลือกขนาดไปคนละ1เส้นไม่ทราบว่ามีกี่เส้นนะท่านรอง159 เส้นไม่ครบของเขาบริจาคมาอันนี้ก็แจกฟรีนะแต่ก็ให้ไปวัดดีกว่าเอาไปแล้วมันใช้ไม่ได้คนอื่นเขาเผื่อเขาได้ใช้ได้ ใครที่พอมีทุนทรัพย์ก็จัดสรรเองใครที่ ไม่อะไรก็ให้ฟรีไป นะคะส่วนในเรื่องของอุปกรณ์ส่วนตัว นะเมื่อเปิดภาคเรียนที่1ที่เด็กเขาต้องมีถุงเขียวในย่ามจะมีแปรงมียามีช้อนมีแก้ว ลองสำรวจลูกเราอะไรที่ยังขาด นะร้านค้าคุณครูเขาดูแลจัดจำหน่ายแก้วน้ำนี่เขาต้องมีส่วนตัวนะ ช่วงนี้เราไม่มี อาหารน้ำขายที่โรงเรียนเลยขนมอะไรก็แล้วแต่ เป็นเพราะ เขาสั่งระงับห้ามจำหน่ายในโรงเรียน พอก็แจกฟรี น้ำก็แจกฟรีก่อนปิดเทอมเฟรนช์ฟรายทอดแจกฟรีทั้งโรงเรียนเลยอะไรก็แล้วแต่ตัวติมไม่ขายก็แจกเพราะฉะนั้นแก้วเขาต้องมีนะ แก้วในวันดื่มน้ำเนี่ยจำเป็นมากของส่วนตัวบางคนแตกหักหายไม่หาใช้มือรองไม่ได้เลย นะฝากดูแลลูกด้วยว่าเช็คอุปกรณ์ที่เขาต้องใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้าง นะคะ คราวนี้สุดท้ายแล้ว นะคะ คุณครูทุกท่าน นะคิดว่า วันนี้มีใหม่คือท่านรองที่เหลือคือครูที่ท่านเห็นแล้วปีนี้เราจะมีฝึกสอนมาช่วยสอน3ท่านจากสถาบัน พัฒนา บัณฑิตพัฒนาสอนจะเป็นครูดนตรีครูนาฏศิลป์ โขนนะท่านรู้ไหมว่าโรงเรียนวัดดอนเนี่ยลูกหลานท่านเก่งมีโขนน่ะ สุดยอดเลยนะ ขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนขอบคุณคุณครูขอบคุณเด็กที่พยายามฝึกยากนะโขนแต่โรงเรียนวัดดอนมีท่านเป็นผู้ปกครองลูกวัดดอนท่านรักโรงเรียนท่านต้องชื่นใจ นะแล้วก็อีกท่านหนึ่งอ่ะมาโชว์หน้าหวานไม่รู้หวานหน้าเข้ม หวาน เข้มหรือหวานครับอันนี้อยู่มาแล้ว1เทอมนะเป็นอยู่ตรงเนี่ยราชมงคลกรุงเทพนะมาในเรื่องของมหกรรมเก่งเรื่องข้าวสารได้ไหม ถามว่าจะทำอาชีพอะไรถ้าเป็นเชฟเลย ให้ช่วยโภชนาการ นะเดี๋ยวเขาจะมีทักษะจบไปทำนู่นทำนี่ขายได้ นะอาชีพตอนนี้เนี่ยรับราชการเนี่ย นะอีก2ท่านนี่เนี่ย